สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ dungeon พัฒนาที่เพิ่มปรับมาใหม่นะครับผมเพิ่มตั้งแต่ 11 ถึง 15 ของทุก dungeon เลยครับผม ซึ่ง dungeon นี้ เขาไม่สามารถใช้ปัสคาวในการ ผ่านได้แล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็นบล็อกรอยเรียบร้อยนะฮะทำให้ปัสคาวไม่สามารถฉีดติดคริได้นะฮะ เลยทำให้เราต้องเล่นตามกลยุทธ์ ที่เกมให้มากขึ้นครับใช้ตัวพื้นม่วงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวซึ่ง dungeon นี้ก็เหมาะกับการที่เรามีตัวม่วงที่ C ที่เราเตรียมไว้นะครับมันทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับผมซึ่งวันนี้ผมจะ มาแชร์ครับผมว่าผมใช้ทีมอะไรแล้วก็ใส่ของยังไงในการผ่านด่านของแต่ละด่านครับผมซึ่งผมคิดว่านะครับมันจะมีอยู่2หรือ3ดันนี่แหละครับที่ว่ามันยากสำหรับคิดว่าถ้าเกิดแบบเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะยัง ไม่สามารถผ่านได้เร็วๆนี้ก็มีดันธาตุน้ำครับผมธาตุมืดแล้วก็ดันทองซึ่งผมว่าดันทองน่าจะยากที่สุดแล้วเพราะว่า ใช้ตัวค่อนข้างแน่นเลยนะครับถึงจะสามารถผ่าน15ได้ ซึ่งมาดูกันเลยครับว่า ใช้ทีมอะไรใช้ของอะไรครับผม เริ่มจาก dungeon ธาตุไฟเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้ในการผ่านด่านนะครับผม ซึ่งใครมีเกริดัสสามารถเอาเกริดัสแทนตัวนี้ได้เลยครับผมมันจะสามารถผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นครับผม หรือใส่แค่3ตัวก็ได้ครับผมเกริดัสสไปซ์แล้วก็ลาเนียครับผม ใส่3ตัวนี้ผ่านก็ได้ครับผม แล้วผมจะมีลง3ตัวนี้ให้ดูนะครับว่าผ่านได้ยังไงครับผม ซึ่งตัวฮิลนะครับผมของคำนี้จะเป็น UE ครับผมสามารถกันไฟได้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครมีตัวฮิลอะไรก็ได้ครับผมใส่มาอีกตัวหนึ่ง มาฮิลช่วยนะครับผมแล้วของนะครับของ UE ก็ของ UE กับลีน่าก็ที่เรารู้กันนะครับผมใส่เป็นเลือดเยอะเท่าที่ทำได้ให้ฮิลแรงๆครับผม แล้วก็สไปซ์นะครับผมใส่เป็นเลือดครับผมทำให้เลือดเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เหมือนกันลาเนียก็เช่นกันครับผมบล็อกเลือด มีของอะไรก็ใส่มาครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จริงๆก็ใส่ผลเข้าเป้าได้ก็ดีครับผมทำให้มีโอกาสติดแข็งมากขึ้นครับผม เอาละครับ เราก็จะไปดูกันนะครับว่า ทำยังไงให้ผ่านนะครับผมซึ่ง ทีมนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ชั้น11จนถึงชั้น15เลยนะครับหรือว่าใช้ได้ตั้งแต่ชั้น1เลยก็ได้ แป๊บเดียวใช้ทีมนี้ก็ผ่านได้ยาวๆยันจบชั้น15แล้วเอาของไปอัพศักยภาพได้เลยครับผม มาดูกันเลยครับ
คมมีดน้ำแข็ง ไปซะ
ประทับตราปึ้ง
นี่คือคำพิพากษาจากสวรรค์ เฮ้ย
โมโห บอกว่าโมโหไงจ้าจ้า ทีเดียวก็พอ ประทับตราปึ้ง
ฮะ
จ้า ประทับตราปึ้ง จ้า โมโห บอกว่าโมโหไงย่า
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
จงรับโทษจากสวรรค์
เอาละครับมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเรามีเกรดัส เราจะสามารถใช้ยังไงผ่านได้บ้างครับผม ซึ่งการมีเกรดัสนะครับทำให้เราสามารถผ่านคอนเทนต์นี้ได้ง่ายมากๆเลยครับผม เพราะว่าด้วยความที่ป่าแกค่อนข้างจะ มีจุดเยือกแข็งนะครับผมที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองและที่แรงมากๆเลยนะครับ
นึกออกแล้ว พลังในตอนนั้น
แถมเวลาแกตีน้ำแข็งตัวเองแกจะฮิวด้วยนะครับผมเวลามีคนมาตีน้ำแข็ง ไว้ว่านี่ครับติดแข็งรัวๆเลย
คมมีดน้ำแข็งไปซะ
แล้วผมบอกเลยว่า ขอแค่มีป่าเกลดันธาตุไฟก็ค่อนข้างจะ ง่ายสุดๆไปเลยครับผมว่า ป่าแกก็
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
ค่อนข้างจะทำให้ติดแข็งบ่อยมากๆเลยครับ
ประทับตราปึ้ง
หัวใจของแก ฉันจะแช่แข็งมันให้เอง
ต่อไปนะผมเป็น dungeon ธาตุน้ำครับผมซึ่งดันนี้ค่อนข้างจะยากเลยนะครับอาจจะต้องมีของทำให้ถึกระดับหนึ่งเลยครับผมซึ่งตัวที่ผมมาใช้นะครับก็คือ โคอี้นะครับผมเอามา ตัดฮิวบอสนะครับเพื่อให้บอสมันไม่ฮิวนะฮะให้มันแบบมันจะมี skill ที่ทำให้ตัวมันเองมันฮิวค่อนข้างแรงเลยนะครับผมนี่ครับ ฟื้นฟู 50 พลังชีวิตนะครับผม 50% นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเอามาแค่ให้มันตีติดพิษครับผมใช้ตีปกติให้มันติดพิษซึ่งของนี้มันก็เป็นของเดียวกับที่ผมเอาไว้ ลงพวก บอสจุติอะครับผม มีของอะไรก็ใส่มาครับผมให้มันยืนได้ครับคิดว่าให้มันยืนได้ก็พอครับผม นี่เช่นกันครับผมตัวนี้ skill นี้นะครับค่อนข้างพิเศษเลยครับผมสามารถติด stack มีโอกาสนะครับติด stack พิษได้ถึง2ครั้งเลยครับผมแล้วก็ตีปกติครับผมตัวนี้ค่อนข้างจะเป็น key หลักของ ดันอันนี้เลยทีเดียว แล้วเนี่ยผมกันน้ำแข็งครับผม เฟอร์เยียนนะครับผมสามารถใส่เซตถึกได้นะครับให้มันตายยากที่สุดนะเพราะว่าเราจะเอามากันโดนแช่แข็งครับผม แล้วลีน่านะครับผมก็สำหรับเอามาไว้ฮิวครับผมใครมีตัวฮิวตัวอื่นก็ใส่แทนได้ครับผม ไปเลยเลยครับผม ครับเริ่มมาแล้วผมก็จะติด stack ไปเลยนะครับผม นี่ครับผมดวงดีครับถ้าได้ติด stack ทีเดียว2 stack เลยนะครับถ้าตีปกติติดอีกก็จะดีมากครับแต่ว่าไม่ติดครับผม เราถ้ามี skill โคอี้ก็ติดไปแล้วเพราะว่ามันจะ heal นะผมให้มันตัด heal ไป แล้วเราค่อนข้างจะต้องโฟกัส skill โคอี้หน่อยนะครับเพราะว่า ไม่งั้น heal ทีนึงเราก็จะลำบากเลยทีเดียว ไม่รู้ใช้ skill ไหนก็ skill buff skill heal อะไรไปครับผมเพราะว่า skill ติด พิษมันมีค่อนข้างมีน้อยครับผม แต่ใครมีตัวติดพิษตัวอื่นก็สามารถใส่เพิ่มมาอีกได้นะครับผมใส่เยอะๆครับผมให้มันติด จะได้จบเร็วๆครับผม ก็จะใส่ประมาณนี้ครับผมผมคิดว่ามันโอเคแล้วที่จะใส่ครับผม นะครับมี stack พิษตรงนี้ก็มีเท่าไหร่ก็กดเท่านั้นนะครับมาเมื่อไหร่ก็กดมาเมื่อไหร่ก็กดนะครับผมแล้วก็โคอี้ก็เช่นกันครับผม ผลเลือดหมดก็ฮิวครับ ถ้าดวงดีจบเร็วๆก็เวลาตีก็ติดพิษเยอะๆครับผมนั่งลุ้นภาวนาครับผม
แห่งการรักษา
อยากจบเร็ว เรียบร้อยครับผม
แวนได้เวลากลับกันแล้วล่ะ
ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งใน dungeon ที่ผมคิดว่าง่ายนะครับเพราะว่า ค่อนข้างใช้ตัวละครที่เขาแจกมากับต้นเกมเรียบร้อยแล้วแล้วเป็นตัวหลายๆคนที่ทำมาตั้งแต่แรกๆเลยครับผม นั่นก็คือ ราเชลนะครับผมแล้วก็อีวานนะครับผม2ตัวนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้มีภัยนะครับก็ ใส่เป็นตัว heal ตัวอื่นได้ครับผมหรือว่าแล้วก็ใส่ยูอีได้ก็ดีครับผมเพราะว่ายูอีจะมี skill ที่ทำให้ skill แล้วติดเผาไหม้ครับผมซึ่งบอสจะค่อนข้างแพ้เผาไหม้ค่อนข้าง มากๆเลยครับผมให้มันติดเผาไหม้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมซึ่งของนะครับ ภัยก็ damage ครับผมมี damage ใส่ก็ยัด damage ใส่ไปครับจุดอ่อนได้ก็ใส่ไปครับผม ราเชลนะครับ ใส่เซตถึกได้ครับผมไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเน้นให้มันติด stack เผาไหม้จากตัว skill อยู่แล้วผม แล้วก็น้องยูอีครับผมใส่เซตบอสนะครับ ใส่เซตเดียวกับตีบอสจุดติดนั่นแหละครับ แล้วก็ลีน่าครับผมใส่เซต heal อีวานก็เกราะเยอะเท่าสุดเท่าที่จะทำได้ครับผม ตัวนี้ผมใส่ตัวนี้เพราะว่ามันมีทั้งสายทั้ง damage เวทแล้วก็ damage กายภาพนะครับผม ให้ได้ damage ทั้ง2อย่างเลยหรือว่าถ้าเกิดใครมีรูนอินดี้ครับผมก็ใส่มาได้ครับผมอินดี้ ใส่ไปแล้วผม
จงเริงระบ
เน้นใส่ skill ที่ว่าติดเผาไหม้ให้ได้เยอะสุดเท่าที่ทำได้นะครับผมหรือถ้าเกิดใครยืนไม่ไหวก็สามารถเปิดโล่อีวานหรือว่าฮิ วลีน่าต่อได้เลยครับผม
จงกลายเป็น
แล้วใส่เผาไหม้ให้ได้เยอะสุดครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันบอสมันก็จะอยู่ๆก็จะ เลือดลดหมดไปเองครับผม
จงดูซะหอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
ส่วนลาเชลกับ
พลังเยอะนัก
ไพสามารถปล่อยตายได้นะเพราะว่ามันมีชุบทั้ง 2ตัวเลย
งั้นก็แบ่งมาให้
แล้วค่อยมาเปิดโล่เปิดอะไรที่หลังก็ได้ครับถ้าทันก็ยืนชีวิตอยู่ได้แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ายังไม่อยากให้ตายเร็วๆนี้ก็เปิดโล่เปิดฮิว
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
ต่อได้เลยครับอย่าเพิ่งยัดไฟไหม้มากๆครับผม
บทเพลงแห่งการรักษา
นี่ก็เป็นหนึ่งในดันเจียนที่ผมคิดว่าง่ายมากเลยเพราะว่า เปิดโล่อีวานแล้วก็ติดแต่แตกไฟเรื่อยๆก็จบแล้วครับผม ไม่มีอะไรน่าจะกังวลมากเพราะว่าบอสก็ ไม่ได้แรงไม่ค่อยได้แรงขนาดนั้นครับผมสามารถยืนไหวได้ของไม่ต้องเยอะมากครับผม
จงคุกเข่าต่อหน้าฉัน
ใครไม่มีภัยนะครับก็อาจจะใส่เป็นซับตัวอื่นได้ครับผมมายืนให้มันสามารถให้ตัว damage เราที่จะติด stack ไฟอะครับยืนได้มากๆยืนได้มากยิ่งขึ้นครับผม ต่อไปก็จะเป็น dungeon ธาตุแสงนะครับซึ่งธาตุแสงนะครับก็เน้นตัวละครที่ มีฮิตเยอะๆครับผมเช่นโจ๊กเกอร์นะครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ เขาแจกมาแล้วตั้งแต่ต้นเกมครับผมก็สามารถเอามาใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมเป็นแทบจะเป็น key หลักของดันนี้ได้เลยครับผมเพราะว่า ถ้าเราไม่สามารถเจาะ Void Shield ของศัตรูได้เราก็จะไม่สามารถตีตัวน้องเห็ดได้นะครับผมซึ่ง ผมจะใส่เป็นนี่นะครับ ลีน่ากับอลิสนะครับผมมาคอยฮิลไม่ให้โดน skill ของเห็ดตายก่อนนะครับผมซึ่งใครนะครับถ้าเกิดใครมีใครก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับผมเพราะว่าเขามีทั้งตีปกติอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ฮิตเยอะอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็จะมี passive ที่ว่าเด้งโซ่สามารถให้แบบมาช่วย ลดโล่ของศัตรูได้นะครับแล้วก็เพราะว่าเวลาโล่หมดนะครับมันจะต้องใช้ damage ในการปิดศัตรูด้วยก็เอา มาใส่ได้เหมือนกันครับใคร ซึ่งใครก็ของปกตินะครับของในดันเลย3ตัวหน้าก็เซตถึกเลยครับส่วนตัวนี้ก็ความจริงก็ใส่เซตถึกด้วยก็ได้ครับผมให้มันยืนได้นานๆนะครับให้มันจ่าย skill เคลียร์ Void Shield ได้ครับผม บอกเลยว่ามี skill ไหนที่คิดเยอะๆก็ใส่ไปเลยครับผมเพราะว่าโล่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเห็นไหมครับมีถึง80เลย
กี้
แล้วก็คอย heal ไปด้วยนะครับเพราะว่า บอสค่อนข้างที่จะแบบ
จงแปลงโฉม
แรง
เฮ้ย ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
ตายซะ
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้า
วนไป skill โจ๊กเกอร์นะครับ ถ้าเห็น skill โจ๊กเกอร์วนกลับมาก็รีบใช้เลยนะ เพราะว่าฮิตเยอะ
ความโกรธของข้า รับไปซะ
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
ย่า อ๋อเลือกไพ่มาสักใบสิครับ
ก็ฮิวต่อ
อูกิ
แต่ถ้าเลือดไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้นก็ ไม่ต้องฮิวก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะใช้ลบ buff ของโจ๊กเกอร์ก่อนนะ เพราะว่าบอส buff เวทตัวเองมา
จงแปลโฉม
เดี๋ยวเราจะตายเร็วเกินไปครับผม ให้ สลาย buff มันก่อน แล้วก็กลับมาฮิวทีหลัง
ด้วยความตาย ยา บทเพลงแห่งการรักษา ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วย
แต่ว่าทีมนี้ก็เป็นทีมที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 15 เช่นกันครับผม
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
เก้าชิด เก้าชิด หมุน
ส่วนนี้มันจะเป็นเซตจบของผมที่ลงได้ตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 15 เลยนะครับผม ซึ่งชั้น 1 ถึงชั้น 10 บางดันอาจจะใช้ปัสคาวได้ครับผม แต่ว่าหลังๆมันจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าบอสมีบล็อกลอยครับผม
ไปกินซะ อย่า
อย่าเพิ่งยอมแพ้ ปูกี้ ย่า
ทันไหมนะ โอเคทัน
ดูไพ่ใบนี้ให้ดีนะ อย่า
พอโล่หมดนะครับก็ซัด skill ใครไปเลย
ความผิดบาปของเจ้า
ตัวเห็ดเขาจะไม่ได้มี damage เยอะครับ เอ้ย ไม่ได้มีเลือดเยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าโดนนิดๆหน่อยๆเห็นไหมครับว่าก็ตัวก็เกือบน็อกแล้ว
ข้าจะส่ง
ไม่เหมือนกับบอสตัวอื่นนะครับ ที่มีเลือดค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแนวมี Void Shield เยอะครับผม
เสร็จข้าละ
นะครับ ใครซัด2 skill ก็เรียบร้อยแล้วครับ
คุณจั่วไพ่มาผิดใบสินะครับ
ต่อไปนะครับผมจะเป็นดันธาตุมืดนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าเป็น ดันอีกดันหนึ่งแล้วที่ของค่อนข้างแน่น ต้องแน่นพอสมควรเลยครับ ทั้งของทั้งดาวเลยนะครับ เพราะว่าบอสจะค่อนข้างแรงนะครับผม แล้วก็ มี mechanic ที่เราต้องแก้ค่อนข้างเยอะครับผม ซึ่งมันจะค่อนข้าง fix นะครับว่า นี่ครับต้องใช้ตัวนี้ คือลูซี่ กับลีโอ ที่ต้องเอามาลงทีม แบบ ต้องลงนะครับ มันต้องเอามาลงทีมแน่นอนนะ เพราะว่าโรซี่นะครับผมจะคอยเอาไว้ล้าง buff กับ heal นะครับผม แล้วก็ลีโอนะครับผมจะเอามากัน death นะครับผม บอสมี death นะครับผม แล้ว damage ค่อนข้างแรงเลย และตัวนี้นะครับผม โซอี้นะครับผมจะเอามาติดเลือดไหลนะครับผม บอสตัวนี้จะเป็นบอสที่แพ้เลือดไหล มากๆเลยครับผม เน้นตัวละครเรามีตัวละครเลือดไหลตัวไหน ก็เอามาใส่ครับผม แต่ที่ผมแนะนำที่สุดก็คงเป็นพีดำครับผม เป็นตัวละคร ที่ผมว่าน่าจะ นี่น่าจะเป็นคอนเทนต์ของพี่แกเลยนะครับ เพราะว่าพี่แกแบบเก่งมากๆเลยทีเดียว ซึ่ง อีดำนะครับผมก็ใส่เป็นเซตตีบอสครับผมมีจุดอ่อนมีคิก็ดีครับผมใส่เป็นจุดอ่อนจุดคิอันนี้ก็เน้นเป็น ผมใส่เป็นเข้าเป้านิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าอยากให้มันมีโอกาสติด เลือดไหลมากขึ้นครับผม อันนี้ผมก็เซตบล็อกยืนได้นานๆอันนี้ก็ใส่เกราะป้องกันให้เยอะๆครับผมและลีโอครับผมก็ ทำให้ยืนให้นานเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม ส่วนสัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์เลี้ยงอีกาพวกตัวกายภาพอะไรนี้ก็ได้ครับผมเพราะว่าเป็นใส่ตัวกายภาพเป็น damage หลัก ไปดูกันนะครับผม เปิดมานะครับเราสามารถใช้ skill buff ได้เลยนะครับหรือว่าติด stack เลือดได้เลย ครับผม แล้วบอสจะทำการลดพลังป้องกันของเรานะครับผม
เอาไปกินซะ
เราก็ใช้ skill ล้างของลูซี่ได้เลยครับผม เพราะไม่งั้นบอสจะยิงเราแรงมากๆครับผม
ขอเสียงหน่อย
ต่อไปนะผมก็ใช้ skill ติดเลือดไหลของ2 skill ของตัวนี้เลยครับหรือว่าตัวนี้ได้ด้วยก็ได้แต่ถ้าเกิดเลือดไม่ไหวก็ heal ลูซี่นะครับ
คอยดูเถอะ
จงดำดิ่งสู่ความมืดมน
เอาล่ะ มันจบแล้ว
ค่อนข้าง บอกเลยว่าอย่างนี้ติดเยอะๆอย่างนี้แปลว่าดวงค่อนข้างดีเลยนะ
สู่ความมืดมน
แล้วก็ใช้ heal ครับผม
จงดำดิ่งสู่ความมืดมน
นะถ้าติด stack เยอะๆอย่างนี้แป๊บเดียวครับผมแป๊บเดียวก็จบแล้ว
เฮ้ย เอาไปกินซะ
ถ้าอยากให้จบเร็วๆครับผมติด stack เยอะๆอย่างนี้ก็กดระเบิด stack ของพีดำได้เลยครับผมมันจะปึ้มแล้วมันจะจบเลยนะ
แน่จริงก็หนีให้พ้นสิ
สามารถใช้ได้แต่ชั้น1ถึงชั้น15เลยนะครับถ้ามีพีดำก็อยากให้ปั้นนะครับ แกเก่งคอนเทนต์นี้แบบสุดๆเลย ต่อไป dungeon สุดท้ายนะครับ dungeon นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น dungeon ที่ยากที่สุด สำหรับ dungeon พัฒนานะครับซึ่งของที่ได้ก็มีแค่เงินนะฮะ ซึ่งผมว่าถ้าเกิดใครไม่ได้รีบนะผมถึงแค่ระดับ10ที่มันสามารถไหวครับ ไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยมาทำทีหลังตอนที่ของค่อนข้างแน่นแล้วก็ได้ผมเพราะว่ามันยากจริงๆครับขนาดผมยังตอนแรกๆอยากเอาไม่ตัวแทบตัวไม่รอดเลยครับผม ดันนี้นะครับเราจะใช้ปาสคาวนะครับผม ในการเป็นตัว damage หลักนะครับผมซึ่ง ตอนที่ผมมาลองผมก็ใช้ C6 แล้วครับผมก็เลยไม่ได้ลองตอน C อื่นซึ่งขนาดใช้ C6 ยังแทบไม่รอดเลยครับเอาตรงๆแล้วลีน่าครับผมฮิวเยอะเท่าที่ทำได้ครับผมไม่เชิงฮิวนะเพราะว่าตอนนี้เราจะเอาเป็นยัด damage ก่อนที่มันจะสามารถใช้ skill delete เราทีเดียวหายหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ เจตัวนี้เจวิกตอเรียนะครับผมใส่ บล็อก ให้ได้เยอะที่สุดยืนนั่นนะ4ตัวหน้านี่ครับแทบจะเป็นตัวที่ต้อง ใส่ของให้ยืนเยอะๆเลยนะครับแต่ว่ามิโฮะนะครับผมจะไม่ได้เปลี่ยนของนะมันจะเป็นของตีปราสาทกิวครับผมเลยไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็ถ้าเกิดใส่เป็นได้ก็ใส่ ให้มัน กัน damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่า ยืนนะให้มันไม่โดนตีแป๊บๆตี ตายก่อนนะครับ damage ก็ เป็น damage เวทครับผมใส่พวกโน้ตพวกวินดี้อะไรอย่างเงี้ยครับ skill นะครับผมก็จะเป็น skill buff นะฮะแล้วก็ค่อยฉีดปัดขาวนะครับผม นี่นะครับมาดูกันนะครับ เราจะทำการ buff เลยนะครับ buff แบบให้ full steam ไปเลยนะครับ
มัน แข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ก่อนที่เราจะใช้ skill นะเราต้อง buff ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะเพราะว่าเรามีโอกาสไม่กี่ turn เท่านั้นนะครับผม
ยิ่งขึ้น
buff เสร็จแล้วก็ เวทเบาบางใส่ศัตรูไปเลยครับผม
กองโจรสลัด ตามฉันมาได้เลย
หรือว่าตัวของคนนี้ก็ได้ครับผม ได้ทั้ง2ตัวเลย
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
แล้วก็ ยัดปัดขาวเข้าไปเลยครับผมแล้วก็ภาวนาให้มันติดจุดอ่อนนะครับผม
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ
เนี่ยถ้าติดจุดอ่อนก็บอกเลยว่าผ่านแน่นอนนะครับผม แต่ของต้องแน่นมากๆเลยนะครับ
ความมืดอันเปล่งประกาย
ซึ่งถ้าไม่แน่นก็อาจจะโดน delete หายไป ในไม่กี่ turn ได้เลยครับผม
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
สิ่งรบกวนหายไปได้สักที
เนี่ยตามที่ผมแนะนำครับผม อาจจะยังไม่อยากให้เล่น dungeon ทอง เร็วๆนี้ครับผมให้ของค่อนข้างเยอะเลยค้างไว้10ก็ได้ครับผมแต่ด้านอื่นอยากให้ไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าของนี่นะครับของออฟศักยภาพที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นของที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ก็ใช้เงินเหมือนกันนะครับการที่เราจะอัพศักยภาพได้นะครับ เราจะต้องมี C2 เป็นต้นไปนะครับผมสามารถอัพได้สูงสุดถึงเวล30นะครับแต่ว่า C2 นะฮะ จะอัพได้แค่เวล10เท่านั้นนะครับผมอยากอัพเวลก็ต้องมี C ที่เยอะขึ้นนะครับ C2 ได้เวล10 C4 ได้เวล20แล้วก็ C6 ได้เวล30นะครับผม ซึ่งการที่เราจะปลดล็อกได้เราใช้ออฟตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใช้เงินนะฮะ ในการที่เราจะปลดล็อกแต่ละระดับได้ซึ่ง ยิ่งสูงขึ้นไปก็ยิ่งใช้เงินเยอะยิ่งใช้ออฟเยอะนะครับผมแล้วแต่ละเลเวลนะครับที่เราจะปลด cap ไปเลเวล20เลเวล30เราเรียกว่า limit break ครับผม ใช้หินท่าระดับสูงนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นตัวม่วงก็น่าจะใช้ระดับกลางนะครับ ซึ่งก็ค่อนใช้ข้างใช้ทรัพยากรที่เยอะพอสมควรซึ่งก็อยากให้เก็บและใช้กับตัวที่เราคิดว่าเป็นตัวแบกของเรา นะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะฮะก็มีคอมเมนต์อะไรติเตียนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมอ่านคอมเมนต์ อะไรเนาะใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe นะครับผมพยายามทำคลิปที่มีสาระออกมาให้ได้มากที่สุดครับผม